หนึ่งวิธีง่ายๆ เปลี่ยนคุณเป็นคนสำเร็จ นั่นก็คือกระบวนการพัฒนาความเชื่อใหม่ให้กับตัวคุณเอง ใส่ความเชื่อใหม่เข้าไปแทนที่ความเชื่อเดิมๆ ใส่ความเชื่อที่คุณต้องการอยากจะสำเร็จ ความเชื่อที่มันเกื้อหนุนคุณสนับสนุนคุณ ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆในทุกๆวัน แล้วใส่อารมณ์ร่วมเข้าไป จินตนาการว่าคุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นแล้วกระบวนการในการเปลี่ยนความเชื่อใหม่ มันต้องใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็น หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วันในการเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเอง แทนที่ความเชื่อเดิมๆ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีความเชื่อเดิมๆ ฝังแน่นลึกนานแค่ไหน และที่สำคัญคุณต้องมีแรงบันดาลใจให้มากพอว่าคุณต้องการอยากจะสำเร็จเพื่อใคร และในวันที่คุณสำเร็จนั้น คุณต้องการเห็นใครอยู่เคียงข้างคุณบ้าง หรือว่าคุณไม่เปลี่ยนแปลงเลย อยู่ตามสภาพแบบนี้ไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือตราบเท่าอายุของคุณ นั่นคุณก็รู้แน่ชัดว่าคุณไม่มีทางสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าวันนี้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนความเชื่อใหม่ เปลี่ยนนิสัยของตัวตนของคุณใหม่ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์แบบในวันแรกๆ แต่นั่นคุณก็รู้แน่ชัดแล้วว่าคุณได้เริ่มเปลี่ยนความเชื่อตัวเองในทุกๆวัน ในทุกสัปดาห์ ในทุกเดือนจนถึงเป็นปี นั่นมันจะทำให้คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆทีละนิดทีละน้อย คุณก็จะเห็นความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ตามที่คุณต้องการ ตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าคุณต้องการอยากจะสำเร็จยังไง วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุช สวัสดีค่ะ